อืมเอา
อ๋อ อ๋อจ้ะ
และมีโภชนาการที่ดี
แล้วมันปิดไฟนี่
อันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน
ไป
เอายา
สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค
เดี๋ยวมันถือไปให้
สถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
โอเค
วันคล้ายวันพระราช
เดี๋ยว
อืม
สมภพวัน
ไปเอง
เดี๋ยวไปดูไปดู
คล้ายวันประสูติและวัน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตามมาแล้ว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  <laughs> มาแล้ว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  <laughs> เป็นกำลังใจเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออเก่งจังเออเก่งจังเออ คุณตาจะเข้าห้องแล้ว อุ้ยมืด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 
มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏได้ดำเนินการส่งเสริมความร่วมมือในการพัฒนานักศึกษา
มืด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  <laughs> เดี๋ยวไปเอาถ้วยยาให้คุณตาก่อน ปิดทีวีก่อน
โดยมีนายกองค์การนักศึกษา ประธานสภานักศึก
คุณตาเข้าห้องแล้ว
พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา
สวัสดีค่ะ คุณตาเข้าห้องแล้ ว
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่
<laughs>
ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิสบินบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่
สวัสดีค่ะ <laughs> ยายนั่งข้างหลัง
สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ขอบคุณผู้ชม หกร้อยสิบเจ็ดท่านนะคะขอบคุณเพชรสามสิบสามเม็ดขอบคุณของขวัญสามชิ้น
เวลาแปดนาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store พร้อมกันนี้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชม ขอบคุณสำหรับ กุหลาบสามสิบดอกนะคะ <laughs> ขอบคุณสำหรับกดไลค์กดถูกใจให้สี่พันหกนะคะขอบคุณมากค่ะ
วันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หก ถึง แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ มีโชคมีลาภการงานเจริญก้าวหน้า
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณปิยณีเทียมอมพรและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ปลุกยากทุกเช้าเลยค่ะ แต่มีอย่างหนึ่งนะที่ช่วยปลุกเด็กๆได้ นูเทลล่า เฮเซลนัทคัดสรร ผสานโกโก้ชั้นดี สู่รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ นูเทลล่า เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสุข
อันนี้มันเป็นยาไขมันนะพ่อ ไขมันในเลือด ควบคุมไขมันในเลือด หมอให้กินก่อนนอน
สร้างให้เขาหัวเราะ สร้าง
เพราะว่ายาหลังอาหารนั้นเป็นยาหัวใจ
ให้เขาร้องไห้ สร้างเนื้อหาที่เหมาะสม แล้วคุณล่ะ
เขาให้กินหลังอาหารก่อนเพราะว่ามันจะได้ไป ละลายไปช่วยหัวใจใช่ไหม
ออโรบี
แต่อันเนี้ยให้กินก่อนนอนเพราะเราจะได้หลับไปเลยฮะหลับนอนหลับ
ลองนี่ใหม่ยาสีฟันออโรบีฟาสต์ไวท์ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นในสามวัน ใหม่ออโรบีฟาสต์ไวท์ ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นในสามวัน
ไม่งั้นหมอไม่งั้นหมอเขาก็ให้กินรวมกันแล้วดูมันรวมไม่ได้มันเป็นยาหัวใจกับยาไขมัน
เฮ้ยหน้าดูใสเวอร์ แค่เจ็ดวัน เพราะช่วยลดต้นเหตุสิวครบ ห้า ประการ ผิวอุดตัน เป็นสิวง่าย ความมัน แบคทีเรียสะสม ผิวขาดความชุ่มชื้นใหม่ Clear Acne Repair ผิวดูดีขึ้นใน
อ้าว เอ้ยอันนี้อยู่นี่
เจ็ด วัน ครั้งแรกกับคู่ซับปรับจากไฮยีน
นี่
ไม่เอาวาง
ผสานเซรั่ม
รีโมท
ไม่เอาวางนั่น
ใช้คู่กันสะอาดหอมนาน
<laughs>
สิบห้า สัปดาห์ กันแดดเนื้อบางเบา แต่ช่วยปกป้องสูงสุดเหรอต้อง
ไม่ต้องเก็บละไม่ต้องเก็บละ
L'Oreal Paris ยู วี Defender Invisible Fluid บางเบา
เดี๋ยว นั่นนั่นจะมาละ
ยี่สิบ เท่า รู้สึกเหมือนล่องหนเอส
<laughs>
พี เอฟ ห้าสิบบวกช่วยปกป้องขั้นสุดกันน้ำ
เดี๋ยวละครมาละ
ทนเหงื่อ ยู วี Defender Invisible Fluid ใหม่แบบซองลองเลย เพราะเราคู่ควร
นางกลิ่นยายอยู่กับใคร ผัวข้า
นี่เดี๋ยวมาละ
อะไรเนี่ย